ข้าวเช้า นะ อยู่ไสก็คือ
มาเด้อมาเด้อ
บ้านแก้ง แก้งช้างเนียมเนาะ
เออ
บนภูเขาเมนูมันนี้ก็มีหลายอย่าง
อ่า
ฝีมือแก
เออ
ป่นกระปูนี่ฝีมือแม่วันน่ะเนี่ย
อืม
สั่งตรงจากบ้านเราหมี
เราหมีสบายแซ่บ
เออ
ส่งไปหาผมอยู่
เออ
<laughs>
ส่งไป
มาทอดหน่อยมั้ย กินเลยว่าสัน
เขากินถ่ายวิดีโอ
อืม
ไม่บอกกินเลยกินเลยขาดคนนึง
มาเด้อมาเด้อ
หมูประเด็กอะตืบเลย
อืม
ตอนตืบแต่ประเด็กอะ
เอามาได้ใช้ปลาแดกนี่นะ
ชื่อนะ
ซื้อบ่
แนวลาดิเอาลาดิ
พี่บางลาเลยทุกพี่
หิมะหิมะหิมะ
มาเด้อมาเด้อ
หิมะหิมะหิมะ
เบิ่งกินอัน อันนี้เพิ่นก่อนเฮ้ย
ให้กินน้ำหลังหมูตัว
อันยาปักกิ่งบ่
ตัวนี้แซ่บนะนะตัวนี้แซ่บนี่นี่นี่ ตัวนั้นน่ะมีแซ่บตัวนั้นมีแซ่บตัวนั้น
ผู้ข้าว
ข้าวเขากินบ่ได้เฮ้ย
คิ้วอยู่หักคิ้วหักแซ่บ
นี่เราแซ่บของเท กินรสแซ่บ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
กินโลดบ่สิวะ <laughs> เปิดไฟเปิดมัน
หอมไม่ช่อย
กินข้าวน้ำเด้อ
อืม
มันยังมันเหนื่อยไปแล้ว
อืม
กินข้าวกินน้ำกันเด้อ
อืม
กินอันนี้คนเฮา
แล้ว
เข้มมาสั่นบ่
สมาชิกครบ
กูหลังน้ำน้ำที่
กินโลด แดกเลย
ปลาแดกก็เข้มเลยเนาะ แนวมัน
มันประแดกกับบุกเข้มเนื้อ
อืม พี่กินอยู่
กินข้าว
โอ้จังมาสวดใส่สวดใส่บ่
กินข้าวอาบแดด
คือมันบ่
อืมใช่เจ้า
พวกนี้เลยค่ะ
ก็คือมัน
เหลือแล้วขึ้นมา
บ่กินอิ่มแล้วค่ะ
กินหลังเสียมันกินหลังเสีย มันใหญ่แล้วมันจะกินอยู่ก็ได้อยู่
กินแล้ว เมื่อเราบ่ลงบ่
ลงนะมีโคตรมาหยาดมากับป้าให้โคตร
มาเด้ออันมาหากะกินข้าวได้
เออ
นั่นว่าได้แล้วบ่เลยแต่โอ้ยได้
เอาให้กินแล้วบ่ป้า
ไม่เป็นไรถ้วย
อืมใส่ถ้วยได้
เอาให้กินเนาะ
กินข้าวน้ำลูกน้ำหลานนะ
อืม
มาทางไหนกันแล้ว
อาจจะดีไม่แห้งเด้อ
มีแห้งได้มีสูงมีหลาบได้
เมื่อก็บอกเลขได้บ่
เมื่อของเหล็กได้
บอกบอกพี่นั่นแม่บอกอะไรหรอ
กำมาสิบ่ห้องว่านว่านไม่รับ